ชายหาดที่จังหวัดภูเก็ตนอกจากจะพบกรณีการรุกล้ำของมนุษย์อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับบางจุดยังเจอปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะในช่วงฤดูมรสุมด้วยอย่างเช่นหน้าหาดทรายแก้วอุทยานแห่งชาติสิรินาถจนบางครั้งน้ำทะเลไปท่วมถนนทางเข้าออกเดียวของจังหวัดภูเก็ตเสี่ยงที่จะถูกตัดขาดคุณภควัฒน์ ฉมศรีจะพาไปดูวิธีในการแก้ปัญหานี้ครับ
เสาไม้ธรรมชาติปักซ้อนกันเป็นแนวระยะทางกว่า ห้าร้อย เมตร คือวิธีการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถเรียกว่าไม้ดักทราย เพราะพื้นที่หาดทรายแก้วถูกคลื่นทะเลกัดเซาะจนชายหาดหายไปปีละกว่า สอง เมตร ทำให้บางช่วงเมื่อน้ำทะเลหนุน น้ำจะท่วมถนนซึ่งเป็นทางออกเดียวของจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถบอกว่านอกจากปัจจัยการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ การก่อสร้างพัฒนาโครงการต่างๆของมนุษย์ก็เป็นปัจจัยเร่งให้เกิดปัญหาการกัดเซาะด้วย
อ่าจริงๆเนี่ยมีผลกระทบจากจากสิ่งก่อสร้าง หลายอย่างนะครับ เช่นตัวสะพาน ตอม่อสะพานเอ่ยทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนแปลง ก็จากปากล่องนะครับที่เราจะผ่านไปพังงาเนี่ยก็มีการสะสมของทราย แบบ สะสมอย่างเดียวแต่ไม่มีการพัดกลับเนื่องจากมีการก่อสร้างโครงการก่อสร้างนะครับก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการพัฒนา
โครงการนี้จะมีการปักไม้ดักทรายในระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ไม้จะมีอายุการใช้งานประมาณ สาม ปี ก่อนจะย่อยสลายตามธรรมชาติ แต่ระหว่างนั้นจะมีตะกอนทรายเติมเข้ามาจนสามารถสร้างระบบนิเวศใหม่ วิธีการนี้ เป็นงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล ที่ออกแบบไม่ให้กระทบกับสิ่งแวดล้อม อย่างกำแพงกันคลื่นที่ทำกันอยู่ในหลายพื้นที่
เดี๋ยวตัวรั้วไม้เนี่ยอายุการใช้งานจะประมาณ สามถึงห้า ปี แล้วก็จะผุย่อยสลายไปเองอยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนของแนวทรายด้านหลังรั้วไม้เนี่ยเราก็จะมีการฟื้นฟู ระบบนิเวศป่าชายหาดโดยใช้ไม้หลายหลายชั้นเรือนยอด ตั้งแต่คลุมดิน เช่นพวกผักบุ้งทะเลมาจนถึง ไม้พื้นล่างนะครับจนจนถึงพวกเตยทะเลพวกจิกพวกหยีทะเลครับ ซึ่งเป็นไม้ป่าชายหาดอยู่แล้ว
อุทยานแห่งชาติสิรินาถเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลเพียงแห่งเดียวในจังหวัดภูเก็ต มีพื้นที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ หรือกว่า เก้าสิบ ตารางกิโลเมตร มีหาดทรายยาวต่อเนื่อง สิบสาม กิโลเมตร เช่นหาดท่าฉัตรชัย หาดทรายแก้ว และหาดไม้ขาว เจ้าหน้าที่กำลังติดตามสถานการณ์กัดเซาะชายฝั่ง และการเกิดสันดอนทรายงอกเชื่อมจากแผ่นดินไปยังเกาะทะอีกด้วย ภควัฒน์ ชมศรี ThaiPBS รายงาน